คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมีปัญหาสับสนหลงทางหรือว่าอยู่ใน ความวิตกกังวลนะคะเพราะว่าสัมผัสถึงว่าเปิดมาหลายคลิปแล้วมันแบบ มีบางอย่างมาบอกเฮ้ยทำคลิปอันนี้หน่อยนะคะก็โอเคเดี๋ยวจัดให้นะ โอเค ถึงผู้ที่หลงทาง อะไรก็ไม่รู้เรามาดูกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะฮิวใจคุณไม่มากก็น้อยเนาะสาธุขอให้โดนขอให้ใช่ <laughs> นะคะขอให้โดนจุดประสงค์โดน keyword ของคุณที่อยู่ในใจ สูดลมหายใจลึกๆทำใจให้สบายนะคะตอนนี้ปัญหาของคุณคืออะไร ขอคำนำทางดีๆด้วยนะ นี่ โอ้ The World ขึ้นมาเลยนะคะ บางคนกำลังจบกับบางอย่างนะคะ จบเราก็เริ่มต้นกับบางอย่างแน่นอนคุณอาจจะรู้สึกว่าสับสน คุณอาจจะรู้สึกว่าสับสน บางคนเข้าสู่เป้าหมายเข้าใกล้นะคะความเป็นจริงของบางเรื่องแล้วนะคะอย่างเช่นความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย โอ้ตองหกมาเลยเหรอ ตองหกขึ้นหลายหลายคลิปมากแล้วนะคะ โอเคไม่แปลกใจทำไมคุณถึงหลงทางนะคะ คุณ กำลัง move on นะ เหมือนคุณจัดการกับตัวเองด้วยการ move on จากที่ที่หนึ่ง คนคนหนึ่งหรือเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนะคะคุณจัดการด้วยการ move on นะคะอารมณ์ feeling อะไรต่างๆนานานะคะตัดใจจบตัดใจที่จะแบบ move on อะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่บางคนถ้าเป็นความรัก ฉันต้องจบทั้งๆที่ยังรักอยู่ หรือบางคนนะคะ มันแบบ ต้องจบเนื่องจากแบบ ที่จริงก็ยังไม่ได้แบบ 100% ที่จะจบหรือว่าจะ สิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นการงานหรืออะไรก็ตามนะคะแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของคุณ นะคะ เหมือนการเริ่มใหม่ได้มาจอรอคุณแล้ว ถ้าคุณกำลังหลงทาง แล้วก็ มันจะมีคำว่าทางเลือกเข้ามาหาคุณนะคะ อันนี้คือทางเลือกกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณกำลังจะมีแบบ ทางเลือกที่ดีเข้ามาถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเป็นยังไงคุณจะเห็นว่ามันมีสปอตไลท์นะคะแสงสว่างนะคะ คุณกำลังจะไปสู่คำว่าทางเลือกแล้วก็คำว่าความเป็นไปได้แสงสว่างหรือว่า ทางออกหรือแนวทางที่ดีได้ ดูอันนี้หน่อยสิ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้นะคะ inner ของคุณเป็นยังไง หลายคนนะคะเจอแบบว่าวิกฤตในเรื่องของ เหมือนแบบไม่ค่อยโชคดีสักเท่าไหร่มาถูกลืมนะคะยากจนมีปัญหาเรื่องเงินนะคะหรือว่าเจอบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันโชคร้ายอย่างนี้มาอย่างเงี้ย แบบไม่คาดคิดเลย แบบปึบปับฉับพลันนะคะ ทำคุณบูชาโทษ นะคะ มันก็เลยทำให้เราต้องแบบออกไปจากตรงนั้น บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเกินกว่าเหตุน่ะ กับการกระทำหรือว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น feedback นะคะ ที่เกิดขึ้นกับคุณ โอเค แข็งแกร่ง นะคะอันนี้ขึ้นมา บางครั้งอาจจะเป็นที่อารมณ์ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่คุณก็ฝ่าฟันกับสิ่งนั้นมาได้นะคะด้วยความแข็งแกร่งของคุณนั่นเอง เอาแหละ ความร่วมมืออย่างที่บอก The World มา2ใบเลยคุณกำลังจะได้รับคำว่าความร่วมมือ นะคะความร่วมมือหรือว่าได้รับการช่วยเหลือได้รับการ support นะคะกับการเริ่มต้นใหม่กับเส้นทางใหม่ของคุณ แต่เส้นทางนี้มันบ่งบอกว่าคุณจะไปสู่คำว่าความเสถียรภาพหรือว่าความมั่นคงได้ นะคะ ระวังในเรื่องของการหลงอำนาจการจองหองการถูกหลอก ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะคะสิ่งนี้เกิดขึ้น บางคนก็โดนมาโดน energy อันนี้มาเต็มๆนะคะเห็นผิดเป็นถูกเห็นอะไรนะเห็นดอกบัวเป็นกงจักรอะไรอย่างเงี้ยมา นี่มาดูหน่อยนะคะว่า สำหรับผู้ที่ มีแบบ feeling หลงทางตอนนี้ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ Devil ค่ะ มีความโกรธ ติดตามมา energy ของความคำว่าความแบบความโกรธความเสียใจความแค้นมันยังอยู่คุณรู้สึกว่าคุณหนักคุณเหนื่อยกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบไม่อยากจะยอมรับกับสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะ แต่คุณก็รู้แหละว่า ปลายทางของคุณน่ะมันกำลังจะมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วย ผ่านตรงนี้ไปนะคะ มันเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณแล้ว8เหรียญมาเลยนะคะ มีอะไรมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอคอยคุณอยู่นะคะแล้วคุณก็ไปได้ไกลกว่านี้ นี่คือสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เนาะ แล้วไงคะ เครียดค่ะเครียด เครียดมากนอนไม่หลับนะคะกังวลใจหลายเรื่องเครียดไม่พอยังเจ็บปวดอีกต่างหากนะคะมันเจ็บมันทุกข์มันเครียดนะคะมันสะสมความเครียดซะเหลือเกิน มีอะไรให้คิดเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าจะลุกขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่คุณเป็นขอคำแนะนำค่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองขึ้นมาก่อนอันดับแรก สิ่งที่สองนะคะ อันเนี้ย อาจจะเป็นเกี่ยวกับลึกลับลี้ลับนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะ เป็นช่วงที่ คุณ อยู่ใน shadow อ่ะเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนะ Crown เหรอ intuition เป็นช่วงที่ไม่แสดงตัวตนนะคะ คุณอาจจะย่องซุ่มทำอะไรเงียบๆนะคะ อย่าเพิ่งให้ใครรู้ความเคลื่อนไหวของคุณ จะดีกว่า โดยเฉพาะ คนสนิท หรือเพื่อนนะคะ มีอะไรเก็บไว้ก่อน แล้วก็ทำสมาธิตัวเอง นะคะ อารมณ์ของคุณมันไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะ ความรู้สึกสับสนมันเกิดขึ้นเยอะ สิ่งที่คุณต้องทำคือแบบนิ่งกับตัวเองก่อน แล้วคุณจะเห็นคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น นะคะ ตรึกตรองดีๆ นึกถึงสิ่งที่มันผ่านมา เราแบบได้อะไร เราสูญเสียอะไรไป ทุกอย่างมันมีเหตุและมันมีผลเสมอนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ เก้าเหรียญ ความสุขทำไม ความสุขทางเลือก เซอร์ไพรส์ ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเช่นกัน นะคะ บางทีคุณไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร จะไปซ้ายจะไปขวานะคะ คุณรู้ว่า มันมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แต่บางครั้งอ่ะ คุณเหมือนอย่างที่บอกเราหลงทางเราสับสน คุณยังไม่ได้แบบ เห็นความจริงที่ชัดเจนนะคะ ไพ่บอกต้องตั้งสตินะคะ แล้วก็เลือกในสิ่งที่ดี ที่สุดให้ตัวเองเท่านั้น ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะคะ บางคนก็จะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟ หรือไม่ก็คุณจะอาจจะต้องเลือกในเรื่องของงานหรือว่าความรักอย่างเงี้ยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ บรรทัดต่อมา ขอคำแนะนำค่ะ สุดท้ายไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้น สี่คทาครอบครัวนะคะ มีอิทธิพลกับคุณพอสมควรนะคะ ความสมบูรณ์ ความมั่นคง สิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องของเงิน โอกาสใหม่ในเรื่องของงาน หรือว่าแบบโปรเจกต์อะไรต่างๆ นานานะคะ Queen of Swords คือคนที่ ชัดเจนมากนะคะ เห็นเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจน ทุกอย่างจะปลอดภัยค่ะ สัญญาณมาบอกนะคะ นก ทุกอย่างจะปลอดภัย จงศรัทธาในตัวเองเยอะๆนะคะ การเงินกำลังจะดีขึ้น รวมไปถึงที่อยู่ หรือว่าคนในครอบครัวเรื่องราวที่แบบ เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยอะนะคะ จะดีขึ้น คุณจะได้รับโอกาสอีกครั้ง นะคะ จงมีพลังแล้วก็ศรัทธาเยอะๆ อย่าเพิ่ง give up เรื่องราวที่คุณทุกข์อยู่ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะ หัดมองถึงสิ่งที่ตัวเองมีรอบข้างณตอนนี้ด้วยนะคะ ก็คือกำลังใจรอบข้างของคุณนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ love ๆค่ะ